สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC ช่องต้าวเบิร์ดครับ ทีมงานอุบลสายัณห์ซาวด์กำลังตั้งเครื่อง
ตอนนี้ก็ปั่นป่วนหิวข้าว
ปั่นป่วน หิวข้าวแล้วครับ เที่ยงสิบ่ายแล้ว บ่ทันได้กินข้าวอยู่
พอดีนะครับ เดี๋ยวนี้พอดีเลย กำลังหิวกินแซ่บ
โอ้
ให้มันหิวสักก่อนจึงกิน
ให้เจ้าของหนักไปแล้ว
ถือว่าแล้วไปแล้ว
ถือว่าแล้วแล้ว
นี่น้ำเจียว
บรรยากาศหน้างานเฮาตอนนี้ หน้าเวทีเฮาตอนนี้ โอ้ ใหญ่ครับ สถานที่กว้างขวาง บรรจุคนได้ 4-5 หมื่นหมดเลยเนี่ย 4-5 หมื่นกว่าชีวิตครับ เนี่ย เวทีเฮาก็ถือว่าเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ติดฉากบาดนี้ ต่อไปก็จะเป็นทีมงานฉากต่อบัดนี้ ทีมงานคืออันเวทีเฮาเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าแพร นอนเว็นแล้วบาดนี้ ตั้งแล้วแต่เว็นก็ได้นอนแต่เว็น สบายใจบัดนี้ พี่น้อง เนี่ย ยัง ยังทีมงานฉาก ทีมงานไฟ ทีมงาน LED บัดนี้สิเข้ามาสานงานต่อ เพราะของเฮามันเป็นสเต็ป สเต็ป การตั้งฮ้านมันมีสเต็ป สเต็ป นั่นแหละ สเต็ป ทีมงานอุบลสายัณห์ซาวด์ก็ตั้งเรียบร้อยแล้ว ตอกเสาขึงเชือก ขึงสลิงอย่างดีครับ เพื่อความปลอดภัย บรรยากาศหน้างานตอนนี้ พ่อใหญ่ยันสิเนาะ พ่อใหญ่ยันเนาะ FC เพิ่นคอมเมนต์ถามหามาหลายอยู่เนาะ พ่อใหญ่ยันเห็นไหม ลองเบิ่งเดิ่นกว้างขวางนะครับ สบายใจได้เลยเนี่ย โอ้ย พุ้นน่ะ นอนเทิงรถพุ้นนะครับ นอนเทิงรถพุ้นน่ะ โอ้ นอนสบายใจเฉยเลยว่ะ ที่ว่าไปกวนคนนอนครับ เนี่ย นี่ก็สิเป็นฮ้านมิกเพิ่น เพิ่นบ่ทันตั้ง บ่ทันกาง นี่สิเป็นรถงาน ทีมงาน ทีมงานอันนี้เฮาแหละ จอ ทีมงานฉาก ทีมงานประดับเฮา นี่เนาะ บรรยากาศทางหน้าตอนนี้ โอ้ กว้างขวางครับ ใหญ่ ใหญ่แฮงเลยแหละ บรรจุคนได้ 4-5 หมื่นเลยที่นี่ มาเลยครับพี่น้อง FC พี่น้องผู้ใดอยู่แถวนี้ ปลวกแดง ข้างโรงงาน LG พี่น้อง โคตรใหญ่เลย สถานที่เล่น บรรจุคนได้หลาย เฮาสิเริ่มเล่น 6 โมงครับ 6 โมงเป็นต้นไป 6 โมงแลง เนี่ย กำลังติดตั้งสังกะสี ติดตั้งอันนี้ บรรยากาศหน้างานตอนนี้ ทางเข้า โอ้ย ทางเข้าก็มีหม่องจอดรถแบบสะดวกสบายครับผม จอดรถได้หลายสิบคันเลยครับ สบายใจได้เลย จอดรถได้หลายสิบคันเลย ข้างโรงงาน LG พี่น้อง เป็นบรรยากาศหน้าทางเข้าเฮา เนี่ย ประมาณนี้ครับ แดดครับ แดดแต่ว่าก็ลม คือจั่งมื้อวานนี่แหละ มื้อวานก็แดดแต่ว่าก็ลม เนี่ย บรรยากาศหน้างานครับ ทีม นี่ อันนี้สิเป็นทีมงานผู้จัดครับ เพิ่นเตรียมเอาของมาลงมาขายแล้ว ทีมงานผู้จัด เนี่ย รถไฟกำลังสิถอยเข้าไปครับ รถไฟสตาร์ทแล้ว ทางนี้ก็กินข้าวแล้ว เตรียมตัวแล้วครับ โอ้ เกิบผู้ใดนี่ เกิบคนมาเบิ่งหมอลำบ่เนี่ย ได้แล้วบ่ครับเนี่ย
ออกไปเติมน้ำมันไปก่อน มื้ออื่นเดินทางไกล
โอ้
สิบ่ได้รอกัน
ตอนเวทีเขาตั้งแล้วแล้ว
แม่น แล้วแล้วนี่
โอ้ แล้วแล้วครับ เวทีเขาแล้วแล้ว บ่ฮอดเที่ยงซ้ำ
อากาศดีเด้ เขาจะนอนหลับแล้ว
เอารถเอาไปเติมน้ำมันครับ เอารถเอาไปเติมน้ำมัน เพราะว่ามื้ออื่นเดินทางไกล เสี่ยเอ็ดดี้ว่า เดี๋ยวผมสิพาไปกวนพญายัน ผมเห็นแล้วลุกอยู่ยันเนี่ย สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับผม สวัสดีครับ คำคมผมอาจสิบ่เฉียบ แต่ว่าเขียบผมคือน้อยหนา <laughs> เร็ว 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 เอามากวนเหล้าครับ
ไม่ได้นอนแต่คืนเลย
มากวนเหล้า เฮ็ดหยังอยู่คือบ่นอนครับ
จับหำเลย พาผัวไปหาหมอนี่
โอ้ จะปอเป็น จะเป็นจังได๋เนี่ยล่ะ ผ่าบ่
ผ่าเรียบร้อยแล้วครับ
ผ่าเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีครับป๋า
จอดอยู่หุ่นอยู่ห้องน้ำเพิ่น
จะไปทางหาเก่าแล้วครับ
เนี่ย ที่เขาไป
มีลมมาเข้ามาเลยครับ
ที่เขาไป
นั่นแหละครับ
เออ อันได้ยินข่าวว่าเอาเนื้อไปให้เพิ่นเฮ็ดให้ทีมงานกินติ
ครับ เอฟซีครับฝาก
เห็นนั่น เห็นไอ้ยุทธว่ายืน
ไปลีย่างมากิโลหนึ่งว่าซั่น ย่างมาเบิ่งงาน
กิโลหนึ่ง
แม่น มาแต่หม่องพักเด้
เอาบวกกัน เอาบวกกันจะได้เป็นสอง เป็น 5 โลตัวนั้น เอามาให้ 4 โล
บ่ <laughs> โอ้ แต่ว่าเราไคแน่ละบ่จันปอ
ก็สิไคตัวพาๆ ออกแล้วครับ
เออ เมียเราเฝ้าบ่อยู่ตอนนี้
บ่ได้ นอนอยู่หน้ารถนี่
<laughs>
พาไปหาหมอหลายหม่องครับไปหมอหมองหมอเขาบ่เอานะครับเขาบ่รับพามันเดึก ที่3ที่4ไปบางละมุงครับอยู่
โอ้เป็นฝีแล้วว่ะ
พัทยา เป็นฝีครับ
เป็นฝีครับ
ฝี
ฝีเป็นฝีน้ำขาแล้วเดี๋ยวเห็นงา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 น
ข้าวแล้ว2 โมงหมอนี่ก็3-4 โมงพอดีมันก็กลางคืน ก็เลยนอนกินมันจะโมงก็จัดเลย
ตอนนี้บ่ายครับ
เออเดี๋ยวนอน ชั่วโมง
ตอนนี้บ่ายแล้วเอ้าให้พ่อใหญ่ยันนอนเฮา
ไม่ไรครับ
มากวนเราเถอะครับเห็นเรากวนดูเขาก็เลยมากวนเราจักนาทีสองนาที พอให้พี่น้องเศร้ากินฮอด พี่น้องถามหาหลาย ไทยพยายันแนวฉันก็เลยมาไทยให้เบิ่งแล้ว ฮ้อนครับ ปลอดภัยแล้วบัดนี้ จานปอเพิ่นเป็นฝีในขา ทีมงานมือมิก ลูกน้อง พยายันเนี่ยแหละจานปอผู้เรามีมอนิเตอร์ผู้สิเห็นอยู่ในคลิปผมดูๆดอก นี่เลยสุดผมดูๆว่าเป็นฝีเมื่อวานแล้วยางบ่ได้ เอาพี่น้อง คลิปนี้เราก็จะไว้ส่ำนี้ซะก่อนแล้วบัดนี้ เราก็จะพ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณสวัสดีครับผม ฝากงานครับผม สาวน้อยออนทัวร์พร้อมศิลปินรับเชิญ ไลฟ์ 3-4-5 มิถุนายน 2565 ครับ ราคา 3 วัน 152 บาทพี่น้อง พร้อมศิลปินรับเชิญครับ โดยวันที่ 3เขาจะเล่นอยู่วัดหนองปลือ ตำบลบึง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีครับผม วันที่ 4วันนี้ สนามข้างโรงงาน LG ปลวกแดง อยู่ระยองครับผม วันที่ 4อยู่ระยอง วันที่ 5บัดนี้ วัดบึงทองหลาง เจ้าเก่าเจ้าเดิม ลาดพร้าว 101 ครับพี่น้อง งานบัตรออนไลน์เฮา152 บาทเด้อพี่น้องครับผม ขอบคุณสวัสดีครับ